สวัสดีครับพากันได้หยังกินน้อ <laughs> สองพี่น้องมันดอกกัน มาเด้อต้มปลาป่นกับหนุ่มอุบลเด้อ ช่วงนี้บ่ค่อยได้อันเฮ็ดคลิปปานใดเน็ตเบิดพี่น้องเอ้ย เงินเบิดไฟดับบ่เนี่ย อยู่ไหนก็เป็นกำลังใจให้อย่าฟ้าว ลืมกันเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายไว้ก็สิไปไอ้อันนี้ โหลดวิดีโอไอ้อยู่ Wi-Fi บ้านหมู่พุ่นล่ะพี่น้องแต่หัดบ้านได้ถึงคอมเมนต์เด้อ หาเงินก่อนไปฉีดยามาเงินก็เบิดแล้วล่ะไปใช้งวดรถเบิดล่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อครับเด้อฝนตกพี่น้อง ตกแต่เมื่อวานหลังแต่เฮ็ดคลิปไอ้ปลูกไอ้อันนั้นเมื่อวานฝนก็ตกลงมาให้เลย สิบ่ติดได้จั่งใดเนาะพอแต่เฮ็ดคลิปฝนก็ตกมาให้เนาะ นะครับเลยไปไอ้บ่มีแนวกิน สุดสุดคัก ไอ้มันก็บ่ถึงว่าขนาดสุดดอกแต่มันมีงานอยู่แต่ไอ้ฝนตกเลยบ่ได้ไปเฮ็ดฉีดหญ้าปาล์มก็พอได้เล็มอยู่แต่ฝนตกทางเขาเฮ็ดใหม่ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่อู้อู้ ไปเฮือนเอื้อยมาไป หาปลามาไอ้อันนี้เอาให้ปลามา